ในทุกๆวันของการใช้ชีวิตเราทำสิ่งต่างๆมากมาย ทุกสิ่งที่คุณทำนั้นล้วนมีความหมาย โคเวสโตรจึงทุ่มเทในการพัฒนาเพื่อช่วยส่งเสริมการใช้ชีวิตของผู้คนที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น เพราะเราคือผู้ริเริ่มด้านนวัตกรรมและโซลูชันแห่งอนาคตระดับโลก โคเวสโตรเป็นหนึ่งในผู้ผลิตโพลิเมอร์คุณภาพสูงชั้นนำระดับโลก ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า แปดสิบ ปี และมีการคิดค้นพัฒนาโซลูชันสำหรับผลิตภัณฑ์มากมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาอย่างต่อเนื่อง โคเวสโตรแบ่งเป็น สอง กลุ่มธุรกิจคือ กลุ่มวัสดุประสิทธิภาพสูง และกลุ่มโซลูชันและผลิตภัณฑ์เฉพาะด้าน ผลิตภัณฑ์และโซลูชันของเราประกอบไปด้วยโพลีคาร์บอเนต โพลียูรีเทนออกแบบเฉพาะ เทอร์โมพลาสติกโพลียูรีเทน สารเคลือบและสารยึดเกาะ อิลาสโตเมอร์ และวัสดุฟิล์มชนิดพิเศษเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ของเราตอบสนองความต้องการในหลากหลายอุตสาหกรรม โดยมีโรงงานผลิตประมาณ ห้าสิบ แห่ง ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานระดับโลก แปด แห่ง และศูนย์วิจัยและพัฒนา สิบสาม แห่งทั่วโลก โคเวสโตร ประเทศไทย มีพนักงานราว เจ็ดร้อย คน และมีสำนักงาน สอง แห่งคือ กรุงเทพ และมาบตาพุด โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพ และถือเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน เรามีโรงงานผลิตที่ทันสมัยขนาดใหญ่ระดับโลก ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จังหวัดระยอง ซึ่งผลิตโพลีคาร์บอเนตประสิทธิภาพสูง ฟิล์มชนิดพิเศษ และอิลาสโตเมอร์ เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในภูมิภาคอาเซียนและทั่วโลก เรามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ซึ่งใช้ในกระบวนการผลิตของเรา เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและวิเคราะห์ที่มีมาตรฐานระดับโลก รวมถึงศูนย์พัฒนาด้านสีและการออกแบบ และห้องปฏิบัติการทดสอบและพัฒนาผลิตภัณฑ์โพลียูรีเทน ซึ่งใช้สำหรับการวิเคราะห์ พัฒนา และปรับแต่งผลิตภัณฑ์ ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ศูนย์การผลิตโคเวสโตรมาบตาพุดได้ผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆ ในระดับสากล และได้รับรางวัลด้านความยั่งยืน เช่น การจัดการของเสียและพลังงานเป็นต้น เราเชื่อว่าความพยายามในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้อุตสาหกรรมของเรามีความก้าวหน้าและยั่งยืนกว่าที่เคยเป็นมา โคเวสโตรเชื่อในการยอมรับความหลากหลาย ความเสมอภาค การมีส่วนร่วม และค่านิยม ซี ทรี ของเราที่มุ่งเน้นให้เกิดความใฝ่รู้ กล้าหาญ และความมีสีสัน เราส่งเสริมความยั่งยืนอย่างเต็มที่ โดยมีเป้าหมายในการสร้างสรรค์เพื่อโลกที่สดใส เราให้คำมั่นและรับผิดชอบต่อสังคมในหลาย ๆ ด้าน ผ่านกิจกรรมต่าง ๆ เราปลูกฝังความคิดเชิงนวัตกรรมในเยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งการแข่งขันออกแบบสิ่งประดิษฐ์เชิงนวัตกรรม ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดี การให้ความรู้เยาวชนไทยเกี่ยวกับการจัดการขยะและหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนผ่านโครงการจุดประกายความคิดเพื่อชีวิตที่สดใส เช่น หนังสือนิทานและแอปพลิเคชัน รวมถึงการเรียนรู้ที่ผสมผสานการได้ปฏิบัติจริง ที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านนวัตกรรมพลาสติกเพื่อความยั่งยืน เราส่งเสริมและช่วยเหลือชุมชนแม้ในเวลาที่ดี หรือเวลาที่ยากลำบาก โคเวสโตร มุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่การหมุนเวียนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของเรา รวมถึงตั้งเป้าหมายบรรลุความเป็นกลางทางสภาพภูมิอากาศภายในปี สองพันสามสิบห้า และยังนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกลางทางสภาพภูมิอากาศ และโซลูชันที่ยั่งยืนให้กับลูกค้าของเรา เพื่อนำทางไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน และเพื่อการสร้างสรรค์เพื่อโลกที่สดใส